อุ๊ย
<laughs>
น่ารัก
ไก่งวงเนาะใช่ไหมหรือไก่อะไรเนี่ย เท่จังเลย
ทำไมหัวเล็กนิดเดียว เราก็เลยเอาเป็นใจของคุณผู้ไอ้พวกฝ่าย
สวัสดีครับผมวรวิชแล้วก็
สวัสดีค่ะหมูอ้วนค่ะ
อ้วนแล้วก็ลิงนะครับ <laughs>
โอ้สวัสดีหน่อย จ้า
เช้าๆนะครับที่บ้านหมูอ้วนนะครับเช้านี้ประมาณสักหกโมงเนาะ
อืม
ดูนาฬิกาเลยละกันนะครับจะได้รู้กันว่าตอนนี้กี่โมงกันแน่นะครับ หกหนึ่งสี่นะครับ หกโมงสิบสี่ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเพิ่งตื่นแป๊บเดียวนะครับตื่นตอนหกโมง ก็จะมาส่องบรรยากาศหมู่บ้านหมูอ้วนให้ทุกคนดูนะครับบางคนอาจจะอยากรู้นะครับว่าหมู่บ้าน หมูอ้วนเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ โดยหมู่บ้านหมูอ้วนเนี่ยก็จะไม่เป็นแบบภูเขาใน ซอกเขาเหมือนของผมนะครับมันจะเป็นแบบว่า เป็นที่ราบนะครับไม่ราบเท่าไหร่แต่ก็ราบระดับหนึ่งนะครับ ที่ราบสูง
ไหนจ๊ะ
ก็พวกบ้านอะไรพวกนี้เดี๋ยวจะขับรถส่องๆข้างทางให้ทุกคนดูนะครับว่า เป็นอย่างไรนะครับตรงนี้ก็เห็นอยู่แวบๆอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับ
มันจะเป็นสองหมู่บ้านอยู่ด้วยกันจ้ะ
อืม ก็คือที่จริงอ่ะมันก็หมู่บ้านเดียวนั่นแหละแต่ว่าคนมันเยอะใช่ไหม
อืม
คนมันเยอะเกินไปบ้านมันเยอะเกินเขาก็เลยแยกเป็นสองหมู่บ้านเพื่อที่จะ ดูแลได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็พวกงบประมาณพัฒนาอะไรแบบนี้จะได้ทั่วถึงดีกว่านะครับ ถ้าสมมุติว่าหมู่บ้านเดียวใหญ่ๆเนี่ยโอ้โหงบมาทีนี่ไม่พอพัฒนาแม้แต่น้อยเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวพวกผมจะขับมอเตอร์ไซค์นะครับ พาทุกคนไปดูรอบๆหมู่บ้านสักหน่อยหนึ่งละกันนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปพร้อมกันเลยนะครับว่า จะเป็นอย่างไรนะครับ เลี้ยวไหนดี
เห็นเลย
เลี้ยวขวาเลยเนาะ
ขวาเลย
ว้าว ตอนนี้ชาวบ้านก็ยังไม่ค่อยตื่นกันสักเท่าไหร่นะครับ
อะโวคาโดบัตต้นเริ่มเริ่มใหญ่แล้วเนาะ
อืม เลี้ยวซ้ายหรือขวา
เออแล้วแต่
เลี้ยวขวาก็ได้
เยอะจังเลย
โอ้หมอกควันค่อนข้างเยอะเนาะเช้านี้
หนาวว่ะ อ๋ออยู่ใหญ่ใหญ่
อืม
โอ้ยมา ค่ะ
ไม่กัด เลี้ยวซ้ายเนาะ
อันนี้ก็คือ ใกล้จะถึงที่แบ่งแบ่งเขต
อีกหมู่บ้านหนึ่งอยู่ฝั่งโน้นเนาะ
เออ
เขาใช้
ตามมา
แม่น้ำแบ่งเขต นี่เลย ตรงนี้ก็จะมีลำธารโอ้ลูกวัวตัวเล็ก
โอ้
ไง
อุ้ย
<laughs>
น่ารัก
ตุ้ม
อืมหนาวว่าอากาศเงี้ย
หนาวเนาะ เมื่อกี้ไม่หนาวขับรถมาหนาวเลย ต่อไปลิงไม่ไหวแล้วหันกลับมาทางนี้แล้ว
ดูดูลูกลิง ลูกลิงอยู่ข้างล่าง
<laughs> อยู่เฉยๆเดี๋ยวร่วงนะ
<laughs> เล่นไป
ไม่กัด อุ้ยนกอะไรเนี่ย ไก่งวงเนาะใช่ไหมหรือไก่อะไรเนี่ย เท่จังเลย
ทำไมหัวเล็กนิดเดียวอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ยเอ้ย มันตามเรามันตามเรา
ตามคนด้วยป่ะ
ว้าวส่องนี่ไปนู่นดูสิ ไม่ค่อยเห็นเนาะหมอกควัน มีหมอกควันเยอะเลย
นี่ก็คือเป็นตักเลย
โอ้ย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 
<laughs>
หมาไล่
ก็ไปขับ ขับทับเอ่อเลนที่มันอยู่ <laughs>
โอ้ยหนาวจังเลย อืม โอ้ย ดัง จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด อืม
ไหวไหมเนี่ย นี่ไงเลี้ยวฝั่งนี้นะ
อ้าวแล้วตรงนู้นล่ะใช่ถนนไหมตรงนู้นน่ะ
ใช่ใช่
ใช่ไหน ใช่เหรอ
ถึงแล้ว โอ้ถึงบ่อน้ำแล้วเนี่ย
โอ้ไปดูบ่อน้ำเนาะ มาถึงบ่อน้ำซะเลยเฉยเลย ว้าว
บ่อนี้ตอนเด็กๆนี่ พวกกูนี่ หนีมาอาบน้ำตรงนี้ด้วยนะ
<laughs>
อืม
ว้าวสวยงามจังเลยขับรถลงไปดูซิ เลี้ยงอยู่ดีๆนะระวังร่วง ว้าวมีพวกอันเนี้ย
ใช่
เออละอองหรือไอหรืออะไรไม่รู้ ลอยเต็มเลยผิวน้ำ
วิมีคนเข้าไป
ฮะ
นี่
นู่นวะ ตอนนี้พวกผมนะครับมาถึงที่สระน้ำของหมู่บ้านใช่ไหมหมูอ้วน
เออใช่
ที่มันจะอยู่เหนือหมู่บ้านหน่อยนึงเนาะ เขาก็จะเอาน้ำไปใช้ข้างล่างหมู่บ้านนะครับ แล้วก็เห็นพวกไอนี่ลอยแบบนี้เลยเดี๋ยวผมถ่ายใกล้ๆชัดๆให้ดูนะครับว่ามันสวยงามหรือเปล่านะครับ มันลอยจากข้างบนไปข้างล่างนะครับ ว้าวมีคนเดินรอบๆอ่างด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเดินทำอะไรว้าวแล้วก็เห็นคนมาแคมปิ้งตรงนู้นด้วยนะครับ นู่น แวบๆอยู่ตรงนู้นนะครับเต็นท์แล้วก็ก่อไฟข้างหน้านิดหน่อย น่าจะเป็นสองคนเมื่อกี้นี้ที่ขับรถนะครับ <laughs> ตกใจอะ
ไม่ตกใจ ลูกบอกว่า โอ้บงเยอะๆบงเดาๆ ก็คือน้ำเยอะ
อ๋อสระมันใหญ่เนาะ
ๆเออ
อยู่บ้านไม่ค่อยได้เห็นเนาะ เห็นแต่ลำธารเล็กๆ
พระอาทิตย์ขึ้นเออพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว
ขึ้นไหน
นู่นไง
โอ้ขึ้นอยู่หลังนู่น เราอยู่นี่ดูพระอาทิตย์ขึ้นก่อนไหม
เออต้องไปขึ้นไปดูข้างบน
เออเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนดูพระอาทิตย์ขึ้นดวงใหญ่นะครับ อยู่หลังนู่นเลยหลังนู่น ตอนนี้เมื่อกี้ชาวบ้านก็มาเอาน้ำไปใช้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปดูพระอาทิตย์กันเลยดีกว่านะครับ
ในกล้องพระอาทิตย์เล็ก
สายตามองสวยดีนะครับแต่ในกล้องอันนี้ไม่สวยนะครับ <laughs> เพราะเป็นกล้องโทรศัพท์นะครับไม่ใช่กล้องแบบว่า กล้องพวก ดี เอส แอล อาร์ พวกนี้ mirrorless พวกนี้นะครับ ซูมก็ไม่สวยนะครับซูมไป นู่นไงนะครับ เจอคนแคมปิ้งแล้วนะครับ สองคนนู้น แคมปิ้งตกปลานะครับ นู่นเลยเต็นท์รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็กำลังตกปลาอยู่ ส่วนคนนึงก็กำลังเอาน้ำอยู่นะครับ
ดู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 อุ้ยมีคนลงน้ำด้วยอ่ะ
ฮะ ไหน
คนลงน้ำนู่น
โอ้ ตรงนู้นเลย
เขาเอาปลาแน่เลย
เออ นู่นเลยนะครับ ไกลๆนู่น โอ้โห ไม่หนาวเลยยังไงนะครับ สุดยอดเลย
เอาอยู่นี่รออยู่นี่รอ
ขณะผมยืนอยู่บนนี้ยัง โอ้โห หนาวเย็นเลยนะครับ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อ่ะโบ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 
มันยังสว่างไม่ดีพอนะครับ ว้าว คนก็จะ ขับรถเล่นอยู่แถวนี้ด้วยนะครับ ส่วนหมู่บ้านจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ บ้านหมู่อ้วนจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้กล้องอีกตัวหนึ่งนะครับ ในการที่จะ ให้มันสูงๆขึ้นไปดูนะครับ ส่องว่าจะเห็นมุมเป็นอย่างไรนะครับ
น้องมองก็มาหาปกติหนอนจอยเหรอฮะ ไอ้จีย่อลูกกลูกค้าอะไรจีย่อ
ไม่รู้เห็นชัดเห็นดีอะไรยังไงนะครับ ยังสูงไม่เท่าสายไฟเลย
ถึงไม่เต้าก็คงไม่เห็น
แค่ไหนก็แค่นั้นแหละ
พี่ยายก็ต้องขึ้นไปอยู่บนบ้านพี่ยาย
โอ้ ไม่ขึ้นหรอก แค่ตรงนี้แหละ
เอาไปปิดรูวันนี้มันจะเห็นข้างในไหม <laughs> เฮ้ยเฮ้ย <laughs> อุ๊ยผึ้งตองว่ะ โลกของผึ้งนี่ มันเป็นยังไงเนาะ มันต้องเป็นคนเข้าใจผึ้งในระดับหนึ่งเนาะถึงจะ
อืม
เลี้ยงผึ้งได้ โอ้โห ลูกแม่ลูกแม่ลูกแม่ดูพ่อหนูนี่ลูก โอ้ยเห็นทั้งหมู่บ้านแน่อย่างเงี้ย อุ้ยพึ่งตองอ่ะ พึ่งตองอ่ะ เห็นไหม
ไม่รู้
เห็นเห็นนะ
ก็ไม่รู้ว่าจะเห็นได้สักแค่ไหนนะ ครับผม
Thôi rồi thâu thâu nhang nó bên thằng chơi đi khổ vào lại nè. Tăng lên. À, vậy là có lẽ ở bên mình xây mình cứ khu ấy bố phải bố thâu nhang cái
哎，头来个，
Lộ.
哎，又领他哎，怎么样哎？我阿呼，弟弟拿呼，那一点头娘多，到排老多了，到就给我排老是呢。
Ờ. Đúng là như là
还不给比如。
Ừ.
โอเค คลิปนี้ก็ง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นหมู่บ้านได้ดีแค่ไหนนะครับ เพราะว่าเป็นที่ราบด้วยนะครับ ไม่ราบเท่าไหร่ แต่ก็ราบระดับหนึ่งนะครับ ทำให้ อ่า ไม่เหมือนหมู่บ้านผมนะครับ หมู่บ้านผมเนี่ยจะเป็นหุบอะไรแบบนี้ ผมอยู่อีกฝั่งหนึ่งถ่ายฝั่งหนึ่งเห็นเลยนะครับ แต่ที่นี่มันจะ ราบๆหน่อย เป็นเนินนิดๆแค่นั้นนะครับ ทำให้มองอะไรไม่ค่อยเห็นนะครับ ผมก็เลย ยกกล้องตัวนี้ขึ้นไปดูนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับ ตามที่เห็นเมื่อกี้นี้แล้วกันนะครับ ผมไม่รู้นะครับ <laughs> โอเค ก็ลาไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ว่าจะไปถ่ายอะไรที่ไหนยังไงอีกนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย ไอ้ลิง บ๊ายบาย บ๊ายบาย
Rồi liên vào lấy về vào lấy chỉ mua đâu.